Enfa Kitchen สบายท้องสมองดีเริ่มต้นที่อาหาร เราจะมาชวนทุกคนนะคะทำเมนูง่ายๆคลายร้อนชื่อว่าสมูทตี้ สวีทแอนด์ซอ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เพียงแค่นำกล้วยหอมนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็น้ำแข็งนำมาปั่นรวมกันค่ะ โดยแก้วนี้พิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าเซอร์ไพรส์แอบเติมนมสำหรับคุณแม่เข้าไปด้วยค่ะสำหรับช่วงที่คุณแม่นะคะกำลังตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ต้องการโภชนาการเพิ่มเติมค่ะ ช่วยฟื้นฟูร่างกายนะคะ ในขณะที่ตั้งครรภ์แล้วก็หลังคลอด โดยเฉพาะสารอาหารอย่าง DHA โฟเลต โคลีน และแคลเซียมค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เมนูคลายร้อนนะคะสำหรับคุณแม่ทุกคนค่ะ บอกเลยนะคะว่าวันไหนยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยเมนูตัวนี้ช่วยได้มากๆเลยค่ะ เพื่อให้ได้สารอาหารแบบครบถ้วนนะคะ คุณแม่ค่ะ อย่าลืมดูสัดส่วนข้างกล่อง แล้วก็ดื่มนมให้ครบมื้อด้วยนะคะ และฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ Enfa Kitchen ค่ะ สบายท้องสมองดีเริ่มต้นที่อาหารค่ะ